ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ Welcome to Siam Channel my friend นะครับขออนุญาตทักทายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนิดนึงนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นนะครับในส่วนของชาวต่างชาตินั้นมีหลากหลายประเทศมากกว่า ยี่สิบสามสิบ ประเทศที่ชม Siam Channel อยู่นะครับขอบคุณมากที่คุณนะครับทักทายเข้ามาให้โลเข้ามาให้เข้ามานะครับยังไงก็ให้คุณทักทายเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับอย่าเอาภาษาสเปนหรือภาษาบ้านคุณนะครับนะส่งเข้ามาขอเป็นสื่อสารกับคุณด้วยภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์สยามเนี่ยนะครับจะอ่านไม่ออกแล้วก็แปลไม่ได้นั่นเองก็ไม่สามารถที่ตอบเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติได้นะครับวันนี้นะครับทุกคนครับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ครับผมตั้งใจมากเลยนะครับที่จะมาสอนแล้วก็มาบอกกับทุกคนที่เป็นนักสะสมมือใหม่ด้วยใจบริสุทธิ์ครับวันนี้ผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับผมจะสอนคุณให้รู้จากว่าเหรียญนี้มีทั้งแบบขายได้และขายไม่ได้นั่นเองครับก็เนื่องจากว่าครับนะครับในช่วงของเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็มีบางประเภทหรือว่าคนบางกลุ่มนี่นะครับสาบสวยโอกาสตรงนี้เนี่ยนะครับหากินกับนักสะสมมือใหม่นะครับทำให้นักสะสมนั้นนะครับเกิดการเสียหายนะฮะและก็เสียเงินเสียทองกันไปนั้นหลากหลายคนที่ส่งมาหาอาจารย์ว่าซื้อมาในราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ครับผมตั้งอกตั้งใจมากเลยนะครับจึงขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับที่เข้ามาดู Siam Channel ตั้งอกตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีและผมขออย่างยิ่งเลยนะครับขอถึง เอฟ ซี ทุกคนทั้ง แปดแสน กว่าท่านที่ชมรายการอยู่ช่วยแชร์คลิปนี้ให้ผมคนละหนึ่งครั้งได้ไหมครับเพื่อเป็นทานแก่นักสะสมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับทุกคนครับเหรียญห้าบาทนะครับในตลาดของเราเนี่ยตลาดนักสะสมเรียกกันเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองพศด้วยกันนะครับที่เล่นหากันในขณะนี้นะครับในส่วนของพศที่เล่นกันทั้งนะฮะแบบว่านะครับทั้งแบบนะฮะผ่านงานใช้ไม่ผ่านงานใช้มีราคาครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เหรียญที่เป็นอันดับหนึ่งนะฮะและก็มีราคาแพงที่สุดแล้วผมก็รับซื้อในราคาสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ ห้าพัน บาทครับก่อนที่จะขายให้ผมผมจะสอนคุณดูก่อนขายก่อนครับเพื่อความถูกต้องและคุณจะได้ตังค์ผมไปนะครับในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับนั่นน่าเป็นภาพพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับขออนุญาตเรียกพระนามพระองค์ท่านสักนิดหนึ่งนะครับคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในใจคนไทยตลอดกาลครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับคือเหรียญปีอันดับหนึ่งของเหรียญห้าบาทนะครับทุกคนครับถ้าผมพลิกเหรียญแล้วทุกคนดูคลิปให้จบนะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าว้าว แบบนี้ก็มีด้วยเหรอนะครับมาดูในส่วนของเหรียญปีนี้ครับที่ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะพลิกนะครับนี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับมาถึงตรงนี้ผมต้องบอกไว้เลยว่าทุกคนต้องอึ้งครับถ้าผมจะบอกว่าเหรียญเหรียญนี้ผมให้ราคาเพียงแค่ ห้าบาทครับทุกคนครับว้าวนะครับทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะสยามคุณจะให้ห้าบาทไม่ได้เลยเพราะนี่คือเหรียญอันดับที่หนึ่งนะครับคือมีจำนวนการผลิตนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะฮะโอ้โหผลิตน้อยขนาดนี้อาจารย์จะขอแลกแค่ห้าบาทจริงหรือนะครับเอาเป็นว่าคุณมาฟังเหตุผลของผมดีๆนะครับว่าทำไมผมถึงซื้อในราคาห้าบาทแล้วผมจะให้คุณดูว่าผมซื้อในราคา ห้าพัน ด้วยเหตุผลใดครับทุกคนครับนักสะสมมือใหม่ที่เคารพรักทุกท่านครับตั้งอกตั้งใจฟังดีๆดูจุดดีๆและคุณจะไม่เสียเปรียบนะครับดูนะครับผมใช้ทุกคนดูนะครับในส่วนของเหรียญนะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้ นะครับนี่ฮะเหรียญนี้ผมได้ซื้อมาจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมขอซื้อมาเพื่อเป็นนะครับ ทานจะมาทำคลิปบอกกับนักสะสมครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ทำเพื่อคุณขนาดนี้แชร์คนละหนึ่งครั้งครับในส่วนของนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยทำไมสภาพเก่าๆแบบนี้จะซื้อแค่ห้าบาทจริงเหรอไม่ได้สักพันถึงสองพันเหรองั้นคุณดูให้ดี เหรียญนี้ทำไมถึงห้าบาทนะครับดูนะครับ สังเกตดูบริเวณนี้นะครับขออนุญาตซูมนิดนึงเอาชัดๆไปเลยเอาแก้วๆไปเลยนะครับทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ สังเกตดูบริเวณนี้นะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริเวณนี้จุดที่หนึ่งคือตัวเลขสี่ จุดที่สองหน้าบอใบไม้จุดที่สามอยู่ตรงตรงนี้นะฮะที่เป็นม้วนของเลขห้านะครับแล้วก็นะครับจุดจุดที่อ่าจุดที่สี่นี่อยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์ส่องให้ดูเรามาดูในส่วนของจุดแรกกันก่อนดีกว่านะครับก็คือเลขสี่ครับขออนุญาตนะครับ ดูนะครับทุกคนครับอ่า โอ้โหนะครับเหมือนนางรำเลยนะครับทุกคนครับ เหมือนนางรำเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะผมห่วงนักสะสมมือใหม่มากเลยนะครับที่ดูตรงนี้ นะครับถ้าทุกคนดูแบบด้วยแบบไม่มีความรู้นี่ก็ต้องบอกมันผิดแปลกตรงไหนครับอันนี้มันก็เลขสี่นี่ครับนะฮะผมต้องบอกไว้เลยว่าให้คุณสังเกตที่เลขห้านะครับตัวข้างหน้าด้วย นะครับมันเหมือนคล้ายๆกันไหมกับเลขสี่ตัวข้างหลังเห็นไหมครับนี่มีระดับระดับการแปลงเหรียญนี้ก็มีแบบฝีมือไม่มีฝีมือด้วยนะครับแบบนี้ผมถือว่าระดับเทพเลยนะฮะในการแปลงนะฮะเลขสี่เป็นเลขห้านี่นะเลขห้าเป็นเลขสี่นี่นะฮะดูดิฮะ ดูสิครับนี่นะครับเอาเป็นว่าให้คุณดูให้ดีๆนะครับจุดที่สองครับผมจะให้ดูครับพอพอแปลงตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับพอเขามีการแปลงตัวนี้เสร็จแล้วผมมาดูตรงนี้ต่อครับหน้าบอใบไม้นะครับสังเกตดูนะครับ เก็บดูครับนี่จริงๆแล้วถ้าเป็นปี สี่สิบ นี้หน้าบอใบไม้จะไม่มีขีดกระเบื้องนะครับจะเป็นโล่งๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูของจริงนะครับแล้วก็เนี่ยฮะตรงกลางของเลขห้าตรงหัวเนี่ยจะไม่มีขีดกระเบื้องแต่เหรียญนี้มีครับโอ้โหนะทำสภาพแบบนี้มาเลยนะครับแล้วก็ม้วนของเลขห้าครับม้วนของเลขห้าก็ยังเห็นขีดขีดกระเบื้องเห็นไหมครับยังมองเห็นนะฮะยังมองเห็นในตัวของเลขห้าหน้าใบไม้มีนี่ฮะนี่ครับผมห่วงมากเลย ผมห่วงนักสะสมมือใหม่ครับเห็นไหมฮะ พอดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็ถ้าไม่มีความรู้ผมบอกว่าโดนแน่ๆนะครับถ้าไม่มีความรู้ผมบอกไว้เลยว่าโดนแน่ๆเหรียญนี้นะฮะถ้าเขาขายประมาณห้าร้อยพันหนึ่งนี่ผมว่าเอาเลยนะเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ผมต้องบอกว่าโหฝีมือระดับเทพเลยแต่ว่าทำไม่หมดแค่นั้นเองนะครับทำแค่เลขนี้นะฮะแต่ว่าลืมทำตรงนี้หรือเปล่านะฮะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ชี้โพรงให้กระลอกนะนี่ครับนี่ก็เนี่ยฮะเหรียญนี้ผมเลยตั้งราคาไว้ที่ห้าบาทครับทุกคนครับผมถือว่าเป็นเหรียญปกติแล้วก็เหรียญแลกกันแบบธรรมดาแต่เหรียญที่มีราคาเป็นยังไงมาดูกันครับผมจะให้ดูนะทุกคนนะนี่มาดูจุดที่ผมชี้สักครู่นี้นะครับเมื่อกี้ห้าบาทแต่เหรียญนี้คมๆใหม่ๆ ห้าพัน ครับทุกคนครับมาดูครับในส่วนของเหรียญที่เป็นของแท้เป็นอย่างไรทุกคนสังเกตดูนะครับความต่างนะครับให้สังเกตบริเวณนี้นะครับเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเลขสี่หน้าบอใบไม้กลางเลขห้าและก็ม้วนของเลขห้าครับเอาจุดแรกเลยนะครับลองดูนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไร อันนี้คือของแท้นะครับแบบนี้ขายได้ครับ นี่ฮะทุกคนดูนะฮะดูนะฮะ สังเกตดูครับเห็นไหมครับ เลขสี่เนี่ยนะครับจะไม่เป็นแบบเหมือนนางลำนะฮะจะเป็นลำใหญ่ๆแล้วก็เหมือนจุดนะครับเหมือนจุดไข่ปลาอยู่ตรงปลายของเลขสี่ครับทุกคนครับเห็นไหมครับ นี่ฮะจะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เหมือนจุดเลยเหมือนแบบว่าสิ้นสุดว่างั้นเถอะสิ้นสุดเส้นนะครับตรงนี้ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะตรงนี้นะขออนุญาตนะครับสังเกตดูบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ชี้จุดให้ดูนะฮะจะเป็นสุดๆนะครับจะเป็นสุดนะฮะนี่ตรงนี้ จะเป็นจุดไว้เลย จะเป็นก้อนว่างั้นเถอะนะครับส่วนม้วนของเลขห้านี่จะเป็นแหลมเหมือนนางลำอย่างเงี้ยเหมือนนิ้วลำแต่เหรียญนี้เนี่ยจะเป็นจุดนะครับดูนะครับดูนะครับ ดูนะนักสะสมมือใหม่ตั้งใจดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับจะเป็นจุดนะทุกคน จะเป็นจุดเห็นไหมครับจะเป็นจุดอยู่ตรงปลายเนี่ยนะครับเนี่ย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 มันจะต่างกันกับเหรียญที่ทำมานะฮะเลขสี่เนี่ยนะครับจะเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะอย่าพลาดนะ ทุกคนนะเนี่ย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 มันจะต่างกันอยู่ครับมันจะต่างกันเป็นจุดแล้วก็หน้าบอใบไม้เป็นยังไงเดี๋ยวดูดูดูนะครับดูนะครับทุกคนดูนะฮะเห็นไหมครับจะโล่งเลยนะครับโล่งแบบเป็นแปลนไม่มีรอยขูดรอยขีดนะครับกลางของเลขห้าเป็นไงครับกลางของเลขห้าก็ไม่มีขีดกระเบื้องนะครับนี่ฮะสังเกตดู นะครับไม่มีนะฮะไม่มีนะโล่งเลยนะครับโล่งเลยหน้าใบไม้ก็โล่งนะครับแล้วก็ม้วนของเลขห้านี่ก็โล่งนะฮะโล่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมใกล้ๆดีกว่า เอาแบบใกล้ๆเนาะเอาใกล้ๆนะไม่ส่องนะ นี่ฮะทุกคนสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับนี่ผมสังเกตให้ดู จะเป็นจุดเห็นไหมครับพอม้วนพอเลขสี่เนี่ยนะครับโผล่เข้ามาปุ๊บนี่จะมีจุดเลยนี่ปื๊ดมาจุดปุ๊บนี่เห็นไหมส่วนเหรียญนี้มีไหมมีไหมเหรียญนี้ไม่มีไม่มีเห็นไหมฮะ ไม่มีเลยโหนะครับโค้งเลยลางลำเลยนะฮะ เล็กๆเรียวเรียวโค้งนางลำและปลายแหลมๆด้วยเห็นไหมครับจริงๆต้องเป็นจุดตรงนี้นี่เห็นไหมครับนี่นะฮะสวยงามครับเหรียญนี้นะครับนี่มีจุดตรงนี้ แล้วก็นี่ครับนี่ม้วนของเลขห้าไอ้ม้วนของเลขห้าก็ไม่มีขีดเห็นไหมครับไม่มีขีดไม่มีขีดนะครับแบบนี้นะครับของแท้กับของปลอมนี่ทุกคนต้อง ต้องตั้งใจดูรายละเอียดนิดนึงผมห่วงว่านักสะสมมือใหม่โดนกันไปหลายคนนะครับที่ส่งเข้ามานี่ฮะให้ดูเต็มๆครับทุกคนครับเนี่ยถ้าเรามองแบบนี้นี่ผมเชื่อว่านะครับ เพื่อนๆมองแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงฮะรู้สึกว่ามันเหมือนกันไหมครับสองเหรียญนี้มันมันคล้ายมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้เลยนี่ดูไม่ออกนะฮะ ให้ดูจุดที่ผมบอกนะครับทุกคนครับให้ดูจุดที่ผมบอกนะครับใครพบเจอนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เป็นของแท้นะครับยืนยันว่าซื้อแค่ของแท้นะฮะของลอกเลียนแบบเราไม่รับซื้อไม่สนับสนุนนะครับไม่เห็นด้วยนะครับขอคัดค้านนะครับ Siam Channel ขอคัดค้านเกี่ยวกับการปลอมแปลงเหรียญนะครับนะฮะเราซื้อของจริงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีก็ติดต่อได้เลยนะครับมีช่องทางติดต่อนะครับโชว์อยู่บนหน้าจอครับ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับตอบช้าอ่านช้าอย่าอย่าโกรธกันนะครับอย่างงอนผมนะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยให้ความสนใจส่งมาประเมินราคาเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับเป็นหมื่นๆต่อวันนะครับผมขออนุญาตไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับรับรองว่าผมอ่านแน่นอนถ้าใช่ผมประเมินราคากลับทันทีถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เห็นดีมีประโยชน์นะครับแล้วก็เห็นดีมีความรู้ครับขอความกรุณากดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ